สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ พระเจ้าให้รีบทำเตรียมตัวก่อนตาย เพราะยังไม่รู้ว่าเน็ตล่มเมื่อไหร่ เขาบอกว่าต่อไปพายุ สุริยันอะไรอะเข้ามา <laughs> แล้วเน็ตจะล่มฉะนั้นก่อนล่มต้องรีบทำพี่น้องรีบประกาศฮาเลลูยาอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์หลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์หลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาแต่ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะ และ หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระศีรษะลูกให้คิดแต่แง่ดีไม่คิดแต่แง่ลบมารผีซาตานที่ศีรษะลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระดวงตาทั้งคู่เป็นดวงตาพระเจ้ามารผีซาตานที่ดวงตาลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระหูลูกให้ฟังเสียงพระเจ้าไม่ฟังเสียงนินทาลาโวนอีกต่อไปมารผีซาตานที่หูลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระปากลูกให้พูดพระคำพระเจ้า ไม่พูดนินทาลาวนอีกต่อไปมารผีซาตานที่ปากลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระจิตใจลูกให้เป็นจิตใจเนื้อเป็นจิตใจที่ถ่อมสุภาพมารผีซาตานที่จิตใจลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระมือลูกให้ยกสรรเสริญพระเจ้าทุกวันทำกิจกับพระเจ้าทุกวันมารผีซาตานที่มือลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะโปรดชำระเท้าลูกให้เดินทางพระเจ้าตลอดชีวิตไม่เดินทางคนชั่วคนอธรรมคนหลอกลวงอีกต่อไปมารผีซาตานที่เท้าลูกขอให้หมดไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ โปรดชำระจิตญาณลูกให้ใสบริสุทธิ์เป็นพระสอนสามารถพรักพร้อมเสมอที่เข้าสู่ประตูสวรรค์ได้ทุกเมื่อร่างกายสามสองส่วนจิตใจจิตวิญญาณลูกมอบไว้กับพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะและขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการแชร์พระพร ในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าโอ้พระบิดาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ในสดุดีบทที่56ข้อ11ในพระเจ้าซึ่งข้าพระองค์วางใจข้าพระองค์จะไม่กลัวมนุษย์จะทำอะไรข้าพระองค์ได้เล่า นะ มนุษย์จะทำอะไรข้าพระองค์ได้เล่าหมายถึง มนุษย์จะทำอะไรทำร้ายเราไม่ได้เพราะเราอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะปกปักรักษาอย่างกระไข่ในหิน ทุกวันพระเจ้าจะอยู่ด้วยพี่น้องไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะคะทำแต่ความดีนะ นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไข้ให้ได้ทั้งเพสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงนำทุกวันมิแปรผันรักพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เชื่อพระองค์รักสุดจิตสุดใจทรงให้มีใจในทุกคำตอบรักคงรักมั่นคงของพระคริสต์ลูกมอบชีวิตรับใช้เรื่อยไป รักพระองค์สุดจิตสุดใจทรงให้มีชัยในทุกคำตอบพระองค์ทรงให้เรารอด กู้มาตลอดในทุกสมัยรักพระองค์สุดจิตสุดใจทรงให้มีชัยในทุกคำตอบ ทรงให้มีชัยทุกคำตอบนะคะ พระเยซูผู้ทรงไถ่ชนทุกภาษา ถวายพระบิดา ทุกเวลาทุกวินาที ผู้ทรงไถ่ผู้คนบนโลกนี้ ขอสาดุดีพระกิตติคุณของพระองค์ ด้วยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธา ทุกภาษาบูชาพระองค์ทรงสูงส่ง ทุกชีวิตที่รอดตายได้ก้มกราบลงเคารพพระองค์มั่นคงแต่เพียงผู้เดียว พระเจ้าช่วยเรารอดแล้วเรากราบพระองค์ผู้เดียวนะคะ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้ เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจจงตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 สันนิเนนันติยาฟาราติยาติยาเซ ฮาเลลูยา ฮาเล เลลูยา ฮาเลลูยา วลาติยาปาลาติยาสินติยาเซเร ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นเศร้าเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่พระเจ้านี่คุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าถ่อมใจด้วยนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน โอ้กล่าวพยานนี่ขอบคุณพระเจ้านะไม่เป็นสั่งเขาให้สับปะรดมาขายเขาก็ไม่มาขายใช่ไหมไม่เป็นก็อยากทานสับปะรดพระบิดาเดี๋ยวไปเอาสับปะรดตรงนี้หน่อยก็8 โมงแล้วใช่ไหมเดี๋ยว8:30ต้องจัดรายการ เดินเข้าไปพระเจ้าบอกให้ไปทางนี้ก็เจอจริงไงพี่น้องนี่ไงให้พี่น้องดู นะเมื่อกี้แม่เป็นลงเฟซแล้วนี่ไง เดินเข้าไปเจอสับปะรดแดงแวดเลยอีกลูกนึงรอกกินแล้วรอกเยอะพี่น้องในสวนเนี่ย ของทานไม่ได้ขาด นะ มี ลูกสาวเอามะละกอมาให้เนี่ยมะละกออะไรนะเขาเรียกเนี่ย แขกดำหรืออะไรนะไม่ทราบอะไรนะลูกสาวเขาเอามาให้ นั่นแหละ กล้วยมีส้มมีนั่นแหละขอบคุณพระเจ้าเลี้ยงดูไม่ขัดสนเลยพี่น้อง แค่อธิษฐานว่าอยากทานสับปะรดก็ได้ทานเห็นไหมเดินเข้าไปในสวน ปกติแล้วแม่เป็นไม่ได้เดินเข้าสวนนี้ไม่เป็นไปทางสวนนี้นะแต่พระเจ้าบอกว่าทางนี้ลูกไม่เป็นตามเสียงพระเจ้าพอเดินเข้าไปแค่3 ก้าวพี่น้องเจอแล้ว แดงแวดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ปรบมือถวายแก่พระเจ้านั่นแหละคือพระเจ้าให้อะไรก็กล่าวพยานพี่น้องบอกเพื่อนๆต่อว่าอยู่กับพระเจ้านี่บายไม่เคยขัดสนเรื่องใดเลยนะ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ดาเนียลบทที่6ข้อ10ยาวหน่อยนะคะพี่น้อง But Daniel as soon as he knew that the writing had been signed entered into his house and the windows in his roof chamber being open for him toward Jerusalem even three times หมายถึงดาเนียลเนี่ย นมัสการพระเจ้าถึง3เวลานะ three times in a day he has kneeling คุกเข่านะ on his knee and praying เห็นไหมอธิษฐานตลอด and offering praise before his God as he had been regularly Regularly แปลว่าสม่ำเสมอ doing prior to this เห็นไหม แปลเป็นไทยได้ว่าเมื่อดาเนียลทราบพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้แล้วเขาก็กลับบ้านและขึ้นไปบนห้องชั้นบน ซึ่งหน้าต่างเปิด ไปทางเยรูซาเล็ม เขาคุกเข่าอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าของเขาวันละ3 ครั้งตามที่เคยปฏิบัติเสมอมาเห็นไหม เพราะว่ากษัตริย์บอกว่าถ้าเกิดใครฝ่าฝืน คือไม่ให้นมัสการพระเจ้า ไม่ให้อธิษฐานต่อพระเจ้านั้น ถ้าใครฝ่าฝืนจะจับโยนเข้าถ้ำสิงโตแต่ของดาเนียลก็แอบขึ้นไปชั้นบน แล้วก็แต่เปิดประตูไว้คนก็มองเห็นเนี่ยพี่น้องแล้วไปฟ้องกษัตริย์เลย ให้จับโยนในถ้ำสิงโตนั้นแต่ สิงโตไม่ทำอันตรายดาเนียลเห็นไหมเพราะดาเนียลนมัสการพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าน้ำตาไหล พอนึกถึงนะน้ำตาไหลเลยฉะนั้นเราต้องอธิษฐานตลอดพี่น้องสม่ำเสมอเหมือนดาเนียลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเขาบังคับไม่ให้อธิษฐานไม่ว่าเขาบังคับบอกอย่านมัสการพระเจ้านะเราแอบนมัสการพระเจ้ารู้พระเจ้าทรงคุ้มครองเห็นไหมจับโยนในสิงโตก็ไม่โดนสิงโตกลับหมอบกราบอีกเห็นไหมอ่ะปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าเห็นไหมอ่ะพี่น้อง ดาเนียลเฝ้าคุกเข่าอธิษฐานวันละ3 ครั้งเสมอแม้จะเจอปัญหาเขาจับไปฆ่าในถ้ำสิงโตนั้นพระเจ้าทรงช่วยให้รอดตายพลันน้ำตาไหลเลยพี่น้องคนชั่วนั้นถูกจับโยนในถ้ำสิงโตตายหมดรันทดใจเอ่ยเห็นไหมแล้วพอดีกษัตริย์ก็รู้ใช่ไหม จับโยนในถ้ำสิงโตไม่ตายอ่ะเอาคนที่แกล้งคนที่บอกกันแน่ นั่นแน่ใส่ร้ายดาเนียลนั่นแน่จับโยนไปถ้ำสิงโตสิงโตฟัดเนียนแปลบเลยหวัดดี นั่นแหละให้ทุกแก่ท่านทุกท่านถึงตัวฉะนั้นอย่าตอนเหล็ดตอนแหล อย่าไปใส่ร้ายคนดีอย่าไปใส่ร้ายลูกพระเจ้า ใส่ร้ายลูกพระเจ้าโดนพนันเพ นะ สดุดีบทที่95ข้อ6 Oh come in let us worship and bow down let us kneel before Yahweh our Maker เห็นไหมมาเถิดให้เรากราบนมัสการและหมอบคำนับให้เราคุกเข่าต่อหน้าพระยาเวห์พระผู้สร้างของเราฉะนั้นต้องกราบ คุกเข่าสำนึก น้ำตาไหลทุกวันพี่น้อง ไม่เป็นไปตากป่าก็เหมือนกันสูงรกสูงกลัวงูอย่างแรง ไม่เป็นบอกพระเจ้าพระเจ้าอย่าให้มีงูก็ไม่มีเห็นไหม ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหล วันนี้ก็ได้เหงื่อพี่น้องเพราะว่าสามคูณเนี่ย มาเถิดมาหมอบกราบนมัสการพระยาเวห์อย่าหันเหคุกเข่ากราบเถิดควรเทิดทูนพระองค์ทรงล้ำเลิศแสนประเสริฐ กว่าใครในปฐพีปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าประเสริฐกว่าใครในปฐพีบอกต่อๆเลยพี่น้องควรคุกเข่ากราบเพราะบนหวันนี้เขาคุกเข่ากราบพระเจ้าเพ โลกมนุษย์เนี่ยไม่รู้ดีรู้หนาวกันไม่รู้พระคุณพระเจ้าเลยพอ พูดเรื่องพระเจ้าก็ส่ายหน้าแบบนี้ นั่นแหละในพระคัมภีร์บอกคนโง่นะเขาไม่มีพระเจ้าในหัวใจจริงไหมในพระคัมภีร์บอกเราไม่ใช่ได้ประกาศว่าคนนั้นโง่คนนี้โง่ไม่ใช่แต่ในพระคัมภีร์บอกคนโง่จะไม่มีพระเจ้าในหัวใจจริงไหมพี่น้อง ฉะนั้นเรามีพระเจ้าในหัวใจเราฉลาดเราอยู่ในพระเจ้า นะปรบมือถวายแก่พระเจ้า มัทธิวบทที่6ข้อ6 But you when you pray go into your room and when you have shut น้ำตามันปิด น้ำตามันปิดลูกตาแล้ว อ่านมองไม่เห็น ขออภัยนะพอซึ้งแล้วน้ำตาไปเพล็ดพี่น้อง Shut your door pray to your father เห็นไหมต้องปิดประตูแล้วก็ อธิษฐานต่อพระบิดา who is in the secret อยู่ในที่เงียบที่ลับพระเจ้าจะอยู่ในที่ลับ place สถานที่ลับเห็นหมด and your father who see the secret will reward you openly เห็นไหม ฝ่ายเมื่อท่านอธิษฐานจงเข้าไปในห้องชั้นในและปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในชั้นลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่านเหมือนดาเนียลเห็นไหมอธิษฐานก็สำเร็จสิงโตไม่งับไปนั่นเองอีกคนชั่วงับหมดเนียนแปบเคี้ยวแม้กระทั่งกระดูกนั่นวาดกระดูกแหลกเหลวจริงไหม พวกเรานี่รอดเพราะอะไรเราอธิษฐานด้วยใจสัตย์ซื่อมือสะอาดอธิษฐาน นะอ่านพระคำนำประกาศไม่ขาดพระพรสักวันหนึ่งอธิษฐานต่อพระบิดานะแม้ปิดประตูเงียบพระบิดารับรู้นะเขาถึงบอกว่าอธิษฐานให้เปิดประตูเงียบอยู่แต่ในบ้านแน่ๆอธิษฐานอธิษฐานที่ไหนก็ได้พี่น้องแต่ไม่ต้องโวยวายเสียงดังนะคะไม่เหมือนกับนู่นก็เป่าประกาศเว้งดังรบกวนชาวบ้านไม่ต้อง ของเรานี่อธิษฐานในห้องเงียบๆพระเจ้ารู้หมด แม้ อยู่ใน ที่ลับที่เงียบสงบพระเจ้ามองเห็นพระเจ้ามองดูทุกการกระทำแล้วพระเจ้าอยู่ที่เรานี่พี่น้องเราเป็นวิหารของพระเจ้านี้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตที่เราทุกคนนี้ ข้าวชั้นในอธิษฐานทุกวันพบสุขสันต์ในทางของพระเจ้าอธิษฐานในที่ลี้ลับทุกค่ำเช้าเพราะพระเจ้าทรงประทานบำเหน็จรางวัลให้ทุกท่านเอ่ยเห็นไหมได้รางวัลทุกคนเนี่ยที่มันนั่งฟังเนี่ย นะกิจการบทที่5ข้อ29บัตเปโตร หรือเปเตอร์นะเปโตรนะเหมือนกัน and the other apostle แปลว่าเหมือนอัครทูต answer and said we ought to obey God rather than men เห็นไหม ฝ่ายเปโตรและอัครทูตอื่นๆตอบว่าข้าพเจ้าจำต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ฉะนั้นไม่เป็นต้องไม่เชื่อฟังมนุษย์แต่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะพระเจ้าตรัสผ่านปุ๊บ ไม่เป็นจะบอกนะ ใครจะสู้รบกับพระเจ้าก็สูญเปล่าใครสู้รบกับมนุษย์ได้แต่สู้รบกับพระเจ้าสูญเปล่าแล้วพี่น้อง นะพระเจ้าจดไว้หมดแล้วนะใครทำชั่ว นะเปโตรและอัครทูตอื่นๆตอบว่าข้าต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์เชื่อฟังพระเจ้าผู้สูงสุดเพราะบริสุทธิ์ยิ่งกว่าใครในโลกเอ่ยพระเจ้าบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมและพระเจ้าแสนดีพระเจ้าทรงฤทธากว่าใครกว่าพระใดในโลกนะ ฉะนั้นเพลงเมื่ออ่านจบแล้วก็เพลงนี้นะคะ ดาเนียลอธิษฐาน3เวลาเมื่อพบปัญหาพระเจ้าทรงช่วยได้ดาเนียลรอดจากความตายให้รู้ไว้เพราะแรงอธิษฐานอธิษฐานมีพลังให้เกิดผลขอทุกคนเร่งการอธิษฐานอธิษฐานตามพระวิญญาณภัยพ้นผ่านสำราญใจเอ่ยอาเมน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 เห็นไหม อ๋อยังมีอีกนิดนึงพระเจ้าให้ เมื่อเช้านะคะ เมื่อมีปัญหาใดก็ตั้งใจอธิษฐาน ในทุกการพระวิญญาณทรงอยู่ด้วย ขอพระองค์ทรงมาช่วย เอื้ออำนวยให้เกิดผลในทุกคน ข้าจึงขอพระคุณโมทนา กราบพระบิดาในทุกแห่งหน เมื่อมีปัญหาวางใจในพระเจ้าทุกคน ไม่กังวลเพราะมีพระองค์ทรงนำทาง ไม่กังวลเพราะมีพระองค์ทรงนำทางไม่กังวลเพราะมีพระเจ้านำทางเรานะคะ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่า เพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นเห็นมาแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาประกาศ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้รับเชื่อค่ะพี่น้อง ยกเสียงขึ้นเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องหันมาหาพระเจ้าจริงใจจริงจังจดจ่อแล้วก็แจกจ่ายเชื่อ 100% บริสุทธิ์ 100% หันจากบาป 100% ทำตามพระคัมภีร์ 100% ทำตามพระองค์ทรงนำ 100% แล้วจะเกิดผลแน่นอนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ที่บอกทุกวันแบบนี้ให้พี่น้องได้ไปประกาศต่อได้ให้นำคนรับเชื่อได้นั่นเอง ให้มีนำคนรับเชื่อทุกวัน ว่าพี่น้องที่พูดไม่ได้ก็เปิดเทปไม่เป็นนี่แหละนะพูดตามทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าคนประชากรสวรรค์จะได้เต็มโลกสักทีนะคะ อ้าวทีนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวนะคะพระราชาโชโฮโลโฟขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณค่ะ ภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ ลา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 คาเซราลาฟาไลฟีเรโกโฟเรกาซาลังกเสขอสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายหมดไปภาพโป๊ต่างๆให้หมดไปคนที่แต่งตัวโป๊ให้หมดไปโอ้พระบิดาให้หันมาปฏิบัติธรรมกันให้มากๆสวมผ้ามิดชิดปิดให้หมดพี่น้องอย่านุ่งกางเกงลิงตัวเดียวอายเขา นุ่งใส่สั้นถึงขือก็อายเขาขาสั้นนะไม่ควรนุ่งแล้ว อยู่บ้านก็ไม่ควรนุ่งแม่เป็นเห็นไหมใส่กระโปรงยาวปิดคลุมตาตุ่มทุกวันนะพี่น้องคลุมถึงตาตุ่มคลุมถึงเข่าคลุมเลยเข่านะทุกวัน อายอะพี่น้องนะต้องละอายแก่ใจในสิ่งที่ทำความชั่วนะต้องละอายเรามีพระเจ้าอยู่ในร่าง นะเราอย่าใส่ นะแม่เพ็ญเห็นโอ้บางคน ยังใส่ขาสั้นอยู่เต็มไปหมดโอ้เกลื่อนเลยพี่น้องพระคาสกุโกโฟเรกเซอะไรกเซโชขาอ่อนโชทำไม ลาตกาชินโกโฟเรกเซเรกเซที่สวรรค์ไม่มีนะมีปิดคลุมหมดเลยถึงตาตุ่มพี่น้องเชื่อตาใครที่อยู่บนสวรรค์นะ จะรู้ใครที่ไปสวรรค์มาแล้วจะรู้จะเห็นหมดพระคาสิโกโกซีฉะนั้นอย่าทำบาปอีกเลย อุจจาระลูกตาไม่เอาพี่น้องเชื่อไม่เป็นนะ สารกาตโรโฮโลโฟเตือนลูกสาวด้วยเตือนลูกๆพี่น้องทุกคนด้วย ที่นุ่งกางเกงขาสั้นอยู่ที่บ้านก็ดี ถ่ายทอดสดออกมาแล้วเห็นขาสั้นนะไม่ได้พี่น้องต้องนุ่งขายาวปิดให้เรียบร้อยเป็นลูกพระเจ้าอะ ซานังกตาราฟานังกชีนันโกโฟเรกเซนังกซีจะเกิดอย่าให้ล่อแหลมในการจุดฆ่าข่มขืนเต็มไปหมดทั้งโลกแล้วตอนนี้วุ่นวาย นอกจากยาเสพติดแล้วเห็นไหมขับรถชนกัน เพราะยาเสพติดขับรถชนกัน วันนี้ข่าวก็รีดเงินกันเห็นไหมอ้างบอกว่าเป็นตำรวจเพื่อนกำลังยืนปัสสาวะอยู่ไปถึงก็จี้บอกว่าหยุดเอาตังมา 20,000 ว่าเป็นตำรวจว่า ถูกจับแล้วทั้งตำรวจปลอมทั้งคนนะ คนนั้นดีนะพี่น้องเขากำลังปัสสาวะอย่างเดียวอะ ไม่ใช่มีอะไรยาบ้าก็ไม่มีสักเม็ดหนึ่งแต่ขู่เอาตังเพื่อนนั้นทั้ง 20,000 โอ้เดี๋ยวนี้โลกวุ่นวาย แล้วที่ว่าลงทุน1,000ได้กำไรแสนพี่น้องไม่ต้องไปเชื่อเพ นะประกาศกุรงให้เชื่อพระเจ้า ฟังเสียงพระเจ้ากันประกาศนโฮโลโฟเรกาเซนานักชีนโกให้ทั่วโลกเปลี่ยนใจมาหาพระเจ้าจะได้ไม่มีโจรขโมยโจรไม่มี ประกาศกุโกโฟให้ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกความยากจนเข็ญใจอันตรายใดๆไม่มาแพร่ปานลูกหลานของพระเจ้าธรรมิกชนของพระเจ้าต้องยืนยงพันชั่วอายุโอพระบิดา รกาชีดุโกขอพระเจ้าทรงรักษาคุณอารีให้เดินได้น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอกวรกซีพระเจ้าทรงอวยพรมากมาย ให้ลูกอภิญญาลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริด ลูกตวงพรลูกด้าว คนที่แชร์ต่อเป็นทอดพระพรทุกวันวรกาสิกุโกโฟรกาซี ทุกคริสตจักรทั่วโลก แล้วก็ให้น้องเอียดด้วยเห็นว่ารถชน น้องเชี่ยวรถชนนั้นนั่นแน่ขอให้ปลอดภัยตัวปลอดภัยแต่รถไม่ปลอดภัยรถต้องซ่อมหลายตังวะ รถเนียนวะ ฉะนั้นเวลาไปไหนพี่น้องอย่าเถียงกันอย่าทะเลาะกันและอย่าขับเร็ว เกี่ยวกับขับเร็วประมาทนั่นเองอย่าคิดว่ามีพระเจ้าแล้วขับรถเร็วได้ไปเฉี่ยวชนเพื่อนได้ไม่ได้เสียตังค์เพพี่น้องต้องขับแบบมีสติ ขับแบบอารมณ์อรวยเหมือนไม่เป็นไป50พอ <laughs> ขับ50พอพี่น้องอย่าบิดเร็วบิดเป็นร้อยร้อยกว่าบางคนนะ อย่าคิดว่าเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วโอ้ยขับเร็วได้เราอย่าคิดพนันพี่น้องเราต้องมีสติ ขับเบาๆขับช้าๆแล้วร้องเพลงพระเจ้าตลอดทางเหมือนไม่เพนนั้นไม่ผือ นี่อะไรขับไปด่าไปกันเสร็จเลยอะพี่น้อง นะขับไปพูดแต่เรื่องทางโลกก็เสร็จแล้วพี่น้องขับไปต้องพูดแต่เรื่องพระเจ้า พูดพระคำพระเจ้าก็ได้ร้องเพลงพระเจ้าก็ได้แล้วจะปลอดภัยทุกเมื่อ ใครที่พูดเรื่องทางโลกอิจฉาริษยาแล้วมันไม่ปลอดภัยนี่ถึงต้องมาเล่าไง ซานงโกตโรโฟเรกาเซขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองน้องเอียดน้องเชลด้วยประกาศสกุโกโฟเรกาเซนากาเซ ขอให้ปลอดภัยและขอให้ซ่อมรถได้ดี ขอพระเจ้าเสริมพลังลูกน้อยด้วยเมื่อวานก็โทรมา ขอพระเจ้าเสริมพลังทุกคนโดยเฉพาะลูกสุพินลูกวรพร พี่ลัดดาขอให้พ้นวิกฤตด้วยเถิดโอพระบิดาช่วยเขาด้วยเถิดทุกท่านที่ลูกเอ่ยนามแล้วและทุกคริสตจักรนั้นขอให้เป็นคริสตจักรฝ่ายวิญญาณกันทุกคนทุกที่ทั่วโลกเซโนโกเซนกาซีไม่มีอิจฉาริษยากันไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวตามพระองค์ทรงนำ ไม่ไหว้รูปเคารพ และพี่น้องจะพบแต่ความสันติสุขจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ย วันนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยก่อนนะคะพี่น้อง อธิษฐานทุกการเพื่อกันและกัน รู้แบ่งปันรักพระเยซูผู้ยิ่งใหญ่ อธิษฐานให้ทุกบ้านในประเทศไทย พ้นทุกภัยมุ่งทำดีพ้นผีซาตาน อธิษฐานให้ดีทางเศรษฐกิจ พ้นวิกฤตให้คิดดีนี้ทุกด้าน ขอพระองค์ทรงพระวิญญาณ เผาพิมานซาตานให้หมดไป อธิษฐานด้วยความรักต่อกันและกัน รู้แบ่งปันพูดพระคำนำยิ่งใหญ่ หันจากชั่วกลับตัวกันทั่วไทย พ้นเพศไปกลับใจใหม่มาหาพระเยซู ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่า ไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกคู่ ไม่จองหองไม่อวดตัวเกรงกลัวพระเยซู พระองค์ทรงรู้ใครชั่วอยู่เร่งกลับใจ การล่วงประเวณีนี้พระองค์ท่านทรงห้าม ไม่ทำตามใจตนคนขี้บ่นกลับใจใหม่ ทำความดีเป็นเครื่องบูชาตลอดไป มอบหัวใจถวายพระองค์ผู้ทรงธรรมฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรู้เคารพไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์จบเล่มหน้า 31,098 ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อนลาลุดอ่านแล้วต้องทำตามใครกบฏต่อพระเจ้าใครที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าลงโทษถึง 3-4 ชั่วอายุเห็นไหมพี่น้องในพระคัมภีร์บอกฉะนั้น อย่ากบฏต่อพระเจ้าเด็ดขาดนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นทอดพระพรค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ